สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty เหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน DR-H นะ ปืนนี้เลย โดยเซตที่ผมแต่งจะมีอย่างนี้นะครับ <coughs> ตามนี้เลย OWC Marksman Red Dot เอาเป็นไซส์1 Stock ไม่ต้องใส่พันท้าย ส่วน Grip ก็เอาเป็นไอ้นี่ครับ Ranger for Grip นะ ถือว่าอันนี้มันถือว่าเพิ่ม stat ได้ดี แล้วก็กระสุนเอาเป็น OTM Max นะฮะ มันจะ damage จะหนักขึ้น นั่นแหละ มันนี้ก็ดี เซตที่ผมแต่งตามนี้ที่ผมลองเล่นมามันดีมากนะ ก็ลองไปใช้กันได้ เดี๋ยวรับของก่อน โอเค จะลองไปเล่นให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะครับ แล้วก็ปืนทองผมก็ทำไปได้เยอะแล้วล่ะ แต่ยังไม่หมดนะ ก็ต้องปั่นกันไป ผมเพิ่งมารู้อีกทีว่าการที่เราจะได้ลายแพลตินัมเนี่ย เราต้องเล่นปืนแบบว่าชนิดนั้นๆ ให้แบบว่าได้ skin ทองสัก skin ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้ก็เลยทำปืนสายอื่นไปด้วยเลย มันก็เลยไปช้าหน่อย เลยลายแพลตินัมก็เลยยังไม่ได้นะ แต่ก็ใกล้ละ เหลือ AI ประมาณ 4 กระบอกที่แบบว่าต้องไปปั๊มเอานะ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตพวกลายทองอะไรพวกนี้มาเรื่อยๆนะหาห้องนานแปลกจริงๆแล้ว scope ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ปืน DR-H เนี่ย แต่ผมชอบใส่ scope มันเปลี่ยน mechanic scope ใหม่ก็อยากลองกลับมาเล่นบ้าง เพราะส่วนใหญ่ผมก็เมื่อก่อนที่เล่นเกมนี้ผมก็เป็นสายที่แบบว่าไม่ใส่ scope นะ เพราะมันยิงง่ายนั่นแหละประเด็นไป perk นี่แล้วแต่ตามที่ถนัดแล้วมันแรงมากเลยนะคุณผู้ชม ปืนผมเอา WT มานี่สองสามนัดตาย ปืนมันยิงดีมาก มันนิ่งอยู่แล้ว ปืนนี้เป็นปืนที่เรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็น meta อีกปืนหนึ่งเลย เพราะว่ามันนิ่งโอ้โห โอ้โห โดนสวน ไอ้พวกปืน burst ใน patch นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ผมยังไม่ได้ปั๊มสักกระบอกเลยปืนที่ยิงทีละ3นัด โอ้โห Reload ตาย โอ้โห โอ้นอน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 เจอคนจริง โอเคมันใช้ step นอนนะ ต้องไหวตัวหน่อย เจออย่างนี้อยู่นิ่งไม่ได้ เนี่ยปืนมันนิ่งมากเซตนี้ผมแต่งมา โดนข้างเข้าอีกแล้วจ้า อย่าไม่เอา อือฮึ เสร็จปืนนี้มันนิ่งจริงๆนะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันนิ่งมาก นิ่งจนน่ากลัวเลย ตายฮะยิงแค่เฉียวๆก็โดนมันกระสุนมันนับว่า3นัดคือแตกแน่นอนนะปืนนี้ ปืนมันดี ข้อเสียเนี่ยคือกระสุนมันน้อยไปนะ กระสุนมันแค่นี้เอง นี่เดียว นี่ครับคุณผู้ชมยิงแตะๆเอาได้วีโทละ เล่นไปเรื่อยไม่ต้องอะไรมาก ฟรีสไตล์ โอ้ข้างเข้า ใช้ step นอนแล้ว มันใช้ ICR มันต้องอยู่ฝั่งนี้ มันยึดจุดไปละ นี่คือสูตรผมนะเวลามีคนมาอยู่อย่างนี้ยิงทะลุไปเลย เนี่ยมันจะโดน เนี่ยอันนี้ headshot ไป เนี่ยโดนทะลุเฉยเลยเห็นปะ <laughs> คุณผู้ชมเห็นเลื่อนรถไหม โอ้ยกี้วืดเองโทษ กระสุนน้อยจริงปืนนี้แต่กับ damage แรงมากผมใส่เซตนี้มาเพราะผมรู้สึกว่ามันยิงคนตายไวสุดละ Molotov ไป Call of Molotov Molotov ครับเป็นสิ่งที่แบบว่า meta หลักแล้ว โอ้โห13 นัดเอื้อ bot นี้ก็ buff มาได้ดีมาก เดี๋ยว ไม่ได้ละ โอ้โหไม่ตายมีเพื่อนมันยิงอีกตัวหนึ่ง XO 98เหรอ แก ไม่รู้ทีลิของ Molotov แล้วโอ้ นี่ครับ Molotov ง่ายๆปาไฟแล้ววิน เล่นโหมดอย่างนี้นี่ใช้ Molotov นี่คือ10 เต็ม 10ตายครับ ปืนนี้ปืนที่ดี ใช้ภารกิจที่แบบว่ายิง headshot คนด้วย AR 30 กว่าคนก็ได้ละอู้โดนมันหลอยแต่ไกล โอเค เก็บไปเลยครับฟรีๆ5ตัว ปืนมันแรงอยู่แล้วนะ เซตที่ผมแต่งมานี่แรงแบบเต็มที่ damage จัดจ้านมาก แปลกที่ไม่ตายตัวนี้ ตายครับ อย่างน้อยก็เอาคนจริงไปได้ก็พอละ ทีมมันก็ไปต่อไม่ได้ละ ทีมมันบอทเยอะ โอ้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  วางไว้นี่กันเอาไว้แล้วกัน วางสิ ยิงไปเลย minigun สบายๆครับ เห็นนะ ยิงไป อู้ไม่ตาย เลือดเหลือนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เลือดแป๊บเดียวหมด OWC มันสุดยอดจริงๆ กระสุนมันคล้ายๆกับ Stopping Power โอ้โห อย่า เลือดเหลือนิดเดียวนะไอ้นั่นไม่ตาย โอ้เพื่อนเรา สุดยอด ถือว่าแบบนี้เป็นแบบที่ดีนะ เห็นจากสภาพที่ปืนมันยิงแรงมากเลยเซตนี้ โอเค เดี๋ยวจะตัดไปอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห เพิ่งสังเกต 67 คิว นี่ก็เนี่ยแล้วครับ ยิงบอท ฝั่งมันก็มีคนจริงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวอีกสักเกมหนึ่งนะ โอเค มาถึงมอลทอฟเลย 5 คิวตัวฟรีๆ สบายๆครับ อันนี้ผมเอาสโคปออกนะตานี้ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะคุมปืนง่ายขึ้น ยิงอย่างง่ายเลย สบายๆครับ เลือดหมด แป๊บเดียวแหละ โอ้โห ปืนมันดีจริงๆเลยปืนนี้ เล่นง่ายครับ เล่นง่ายปืนนี้ โอ้โห ยิงได้ เจอคนจริงอยู่ โอ้โห ลูดเดียวหายแล้วครับ มันโดนหัวผม หมด หมดเลย หมดเลยครับคุณผู้ชม หมดเลยนะจุดๆนี้ โอ้ ปืนนี้สุดยอด ผมให้คะแนนเลย10 เต็ม 10อะปืนนี้ มันใช้ง่ายมาก ปืนไม่ค่อยดีดด้วย ถือว่าเป็นปืนที่เล่นง่ายและเป็น meta ที่ดีเลยปืนนี้ จริงๆแล้วใส่ ถ้าไม่ใส่ OWC Marksman ก็ได้ไปใส่อย่างอื่น แต่ผมถนัด OWC Marksman มันดีกว่ามากกว่า เพราะว่ามันยิงระยะไกลได้ดีครับ เลือดแป๊บเดียวหมด 3 นัดจริงๆ แม็กอันเนี้ย 3 นัดแตกเนี่ยคือดีสุดละ ของปืน ของเซตปืนนี้ โอ้โห มีคนมาหลัง น่าเสียดายมาก โอเค ถึงแตกครับ วาง sentry gun ไปเลย รู้มันจะต้องมาตรงนี้ ผมเล่นแบบนี้บ่อย เฮ้อ ยิงไม่ทัน มา2ตัว ขอบคุณมาก minigun ที่วางไว้ ยิงมันแตกไปเลย เอา enemy contact เฮ้ย ไม่ตาย ตัว minigun ผมลาดไปก่อน นิดเดียว มันมีเกี่ยวกับ ping ด้วยนะบางที เพราะว่า ping ถ้า ping แบบว่าไม่ดีเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงเรื่อง damage ด้วยนะ ประมาณแบบว่าเรายิงไปแล้ว แต่มันก็จะไม่นับ damage มันจะมานับอีกทีหนึ่ง มันสามารถทำให้ศัตรูสวนเราได้นะ นั่นแหละคือประเด็น การที่จะเล่นเกมนี้ได้สบายๆก็ต้องมีเน็ตดีๆหน่อย โอ้โห ปา Molotov รัวๆเลย สแปม สแปมเหรอ ได้ ไม่ว่ากันครับ ถ้าสแปมอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมก็สแปมได้เหมือนกัน โอ้ ค้างเข้าได้ เดี๋ยวมันก็โดนฮอกูยิงคอยดู 3 นัด เบอร์นี้สุดยอดอะ แนะนำให้ทำนะ แบบว่าเอา AR ยิงหัวคนให้ได้50 ให้ได้30คน ก็จะได้ปืนนี้มาฟรีๆเลย เป็นปืนที่แบบว่าภารกิจควรจะยากกว่านี้ แต่แบบมันง่ายมาก แป๊บเดียวตาย มันยิงแป๊บเดียวจริงๆอะ รู้เรื่อง ผมชอบระบบนี้มาก ระบบกันสมิธเนี่ย มันทำให้เกมเราได้แบบว่าเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะ ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ ตาย ไม่รอดหรอกครับ เจอปืนนี้ ปืน burst ปืน burst นี่เป็นแผ่นนี้มันทำอะไรมาได้น่ากลัวมากเลย ตายซะ โอ้ยโดนกระระเบิดกระโดดใส่ นี่คือสิ่งที่ OP ที่สุดในเกมอะ ไม่มีอะไรสามารถชนะอำนาจของไฟได้นะ น้ำในแผ่นในเกมนี้มันยังไม่มีน้ำแข็งนะ <laughs> มันยังไม่มีอะไรที่เป็นแบบว่า มันมีน้ำแข็งแล้วล่ะ แต่มันก็ไม่จะช่วยทำให้ดับไฟได้ไวขึ้น ตรงนี้ก็มาตรงนี้เป็นแพดเป็นจุด ยิง เฮ้ยมันมีป้อมเหรอ น่าจะใช่ ยิงทะลุครับ ยิงทะลุเอา ปืนผม damage แรงอยู่แล้ว ยิงทะลุพวกนี้สบายๆ ยิ่งถ้าใส่ perk อันนี้มาด้วยนี่ก็ดีนะ perk ทะลุ แต่ ก็ต้องเสียของแต่งไปสักอย่างหนึ่งนะ แลกกับของแต่งไปอย่าง Minigun วางไปนั่นแหละ spam Q เลยจ้า โอ้ ไม่ทัน จะบุกเหรอ แกไม่มีทางหรอก โอ้ มันปืนมันกระตุกว่ะ โอ้ ไม่ตายได้ไง นิดเดียวเอง จบเกมพอดีครับ เมื่อกี้ปืนกระตุก <laughs> ลืมดึงลง ไม่เป็นไร ถือว่าก็คุณผู้ชมก็เห็นคร่าวๆแล้วว่าปืนนี้มันแต่ง จริงๆแล้วปืนนี้มันแต่งยังไงก็ได้ มันนิ่งอยู่แล้ว ปืนมันโหด มันเล่นง่ายอยู่แล้วนะ damage แต่ damage นี้ผมแนะนำให้ใส่ OWC เพราะว่ามันยิง3นัดแตกจริงๆ มันยิงแป๊บเดียวแตก มันจะไหลลื่นกว่านะ damage มันกินขาดเลยปืนนี้ มันมีกระสุนแบบเพิ่ม damage เข้าไปอีก โอเค คร่าวๆประมาณนี้ ปืนทอง เดี๋ยวก็จะได้แพลตินัมแล้ว ก็ต้องปั่นอีกสักหน่อย เวล60ฆ่าไป 72 ตัวใช้ score streak ด้วยในการปั๊ม ว้าว เฉลี่ยก็ฆ่าประมาณสัก 40 กว่าตัว 50 กว่าตัวนะต่อแมตช์ โอเค เนี่ยก็เป็นคร่าวๆของปืน DR-H นะ ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ปืนเดียวที่เป็น meta ใน patch นี้ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูมันมีอีกกระบอกหนึ่งนะ ในคลิปหน้าของ Call of Duty นะ ก็ขอให้ผู้ชมแบบว่ายังไงล่ะ ได้ลองนำสูตรการแต่งปืนนี้ไปใช้นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บาย